สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่เอื้อม ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวชายหาดบางแสนนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงชายหาดบางแสนละ ก็เดี๋ยวพี่เอื้อมจะพาทุกคนนะคะ ได้เห็น สถานที่ ชายหาด ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุด ก็ มีรถเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นชายหาดบางแสนนะคะ ล็อก ไม่แน่ใจว่าล็อกที่เท่าไหร่ค่ะบรรยากาศที่นี่นะคะ มีลมพัดเย็น วันนี้เป็นวันหยุด ก็อาจจะมีผู้คนจำนวนมากมายนะคะ ค่ะ ที่นี่ก็จะมีอาหาร ร้านอาหาร ที่ตั้งบริเวณชายหาด จำนวนหลายร้านนะคะจำนวนมาก ขายที่นี่ แล้วก็จะมีเต็นท์สำหรับ ให้ ผู้คนหรือว่าประชาชนที่มาเที่ยวนะคะ ได้เช่า ในการนั่งพักผ่อนหรือว่านอนพักผ่อน ถึงไม่ได้นอนเต็นท์นะคะ ก็จะมี พื้นที่ชายหาดนะคะ ในการนั่งพักผ่อนหย่อนใจ บางคนก็นำอาหารมารับประทาน ค่ะ ก็ จะพามาเดินดูบริเวณด้านชายหาดกันนะคะว่า เป็นอย่างไรบ้าง ค่ะ ก็จะมี เครื่องเล่นบานาน่าโบ๊ทนะคะ เป็นเครื่องเล่นบานาน่าโบ๊ทที่มีผู้นั่ง บนเรือบานาน่า แล้วก็มี คนที่ขับ มีเครื่องยนต์ขับ เรือยนต์ในการลากจูง ค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ ก็ จริงๆแล้วช่วงสถานการณ์โควิดก็ปิดไปตั้ง หลายเดือน ตอนนี้ได้มีการผ่อนคลาย แล้วก็เริ่มมีผู้คนมาเที่ยวกัน จำนวนมากขึ้นนะคะ ค่ะ พี่เอื้อมเองนะคะ ก็ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็อยากจะพาทุกคน ได้มาเที่ยว เมืองชลบุรี แล้วก็ได้รู้จัก จังหวัดชลบุรีสถานที่ ท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีนะคะ อันนี้ก็ จะเป็น อาหาร นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นอาหารทะเลซีฟู้ด เน้นส่วนมากก็จะเป็นซีฟู้ดแล้วก็ส้มตำ ก็คือ เป็นส้มตำเป็นอาหารซีฟู้ด สามารถ สำหรับท่านใดนะคะที่มาจาก กรุงเทพนะคะบางกอกก็สามารถ ขี่มาได้ตามเส้นทางถนนบางนาตราด แล้วก็มา เส้นอย่าง เส้นทางไปพัทยาค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นอาหารซีฟู้ดค่ะ
ไป
ใครที่มาเที่ยวบางแสนนะคะ ก็สามารถที่จะมาทานอาหารซีฟู้ดได้
ยายยงมายำให้หน่อย ไข่แมงดากับหอยจิ้ม แล้วก็ของทอดเราด้วย เอาของตัวเองอย่างเดียว
ก็ที่นี่ก็จะมี ให้เช่ารถนะคะ รถจักรยานปั่น เพื่อผ่อนคลาย จะมีรถจักรยานนะคะ รถจักรยานให้เราปั่น มีให้เช่าค่ะ แล้วก็มีรถจักรยานไฟฟ้า ในการให้เช่า สำหรับ ใช้ ดูสถานที่บริเวณรอบๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินให้เหนื่อย อันนี้เป็นรถเช่านะคะ รถเช่า ก็จะมีร้านค้ามากมาย แล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้า ค่ะสำหรับ เป็นเสื้อผ้าพิมพ์ลาย สำหรับใครที่ต้องการซื้อไว้สวมใส่ หรือว่าผลัดเปลี่ยนมาเล่นน้ำทะเล ค่ะ ตรงนี้ ค่ะ นี่ค่ะ จุดบริเวณให้เช่าเต็นท์สำหรับคนที่มาเที่ยวแล้วก็ได้นั่งพักผ่อนนะคะ ก็จะเป็นยาว ยาวไปถึงนู่นไกลมากค่ะ จริงๆแล้วยาวหลายกิโล หลายกิโล ประมาณเป็นกิโลได้มั้งคะ สำหรับใครที่มาเที่ยวนะคะ ก็จะมี ร้านค้าเดินเข้ามาสอบถามนะคะ ว่าต้องการนั่งโต๊ะไหนหรือว่าต้องการรับอะไรเราก็สามารถ ที่จะสั่งได้ ถ้าเกิดว่าใครที่มาเที่ยวนะคะ แล้วพาบุตรหลานมาเที่ยว หากมีการพลัดหลงหรือว่าหากันไม่เจอนะคะ ก็สามารถ ไปที่จุดประชาสัมพันธ์ ของชายหาดเพื่อประกาศตามหาหรือว่า เพื่อขอความช่วยเหลือได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่เอื้อมจะพาทุกคนมาเดิน ดูบริเวณหาดกันนะคะ ขอผ่านเข้าเต็นท์ก่อนนะคะ ตามในเต็นท์ก็จะมี ผู้คนมานั่งพักผ่อน ผ่อนคลายแล้วก็ มารับประทานอาหารพาครอบครัวมาเที่ยวท่องเที่ยวกันนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านบริเวณชายหาด ชายหาดผู้คนมากมาย คนเยอะมาก วันนี้คนเยอะมากเลย วันนี้มีคนเยอะมากเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า มีการคลายล็อก จากสถานการณ์โควิด ก็เลยทำให้ผู้คนที่ ตึงเครียดมาตั้งเป็นเวลาหลายเดือนจากการล็อกดาวน์ และควบคุมโรค ได้ มาพักผ่อนแล้วก็ได้มาเที่ยวกันนะคะ ค่ะ ก็ วันนี้นะคะที่เลื่อมเองก็ อยากจะพาทุกคนมาดูนะคะ จะให้ดูชายหาดนะคะ
ต่อของคนก็ใช่นะ
ด้านนี้ไปทางด้านนี้ก็จะเป็นพัทยาทางด้านนี้ก็เป็นพัทยา เป็นศรีราชานะคะเป็นศรีราชาเกาะสีชังนะคะ น่ารักน่ารักเห็นไหมคะ เราจะมีน่ารัก เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะของเด็กๆที่ได้ มาเที่ยวทะเลกัน ผ่อนคลายน่ารัก เห็นไหม ตอนนี้คนเยอะมากเลย แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าบางคนก็ยังกลัวที่จะ ยังกลัวกับสถานการณ์โควิด กันอยู่นะคะ ส่วนมากจะเป็นเด็กๆเยอะเลยที่เล่นน้ำทะเลกัน อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นช่วงวันหยุดแล้วก็ น้องๆไม่สามารถที่จะไปเรียน ในโรงเรียนได้ ก็เลยทำให้มีเวลา ที่จะมาเที่ยวพักผ่อนกับคุณพ่อคุณแม่กัน เห็นไหม เด็กเยอะมากวันนี้ ความสุขเล็กๆน้อยๆ <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะของครอบครัว น่ารัก เห็นไหม ค่ะ ก็ ค่ะ ค่ะ ก็พาทุกคนมาลัดเลาะนะคะ ที่ชายหาดบางแสน ตอนนี้น้ำก็ยังไม่ขึ้นมากนะคะ แล้วก็ยังไม่ลดมากนะคะ ก็กำลังเล่นพอดี ค่ะ ตรงนี้ก็ จะเป็น ประชาสัมพันธ์ จริงๆแล้วมันอีกไกลนะคะ อีกไกลมาก แต่ทีนี้ ที่พี่เอื้อมก็คงพาเดินไปถึงสุดของหาดไม่ไหวนะคะ ก็มันไกลอะค่ะ ถ้าพูดถึง เป็นระยะทางก็เป็นกิโลอะค่ะ แต่จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกันหมดนะคะ ชายหาด ก็จะมีเต็นท์ มีคนเล่นน้ำ แล้วก็มีร้านอาหาร นะคะ อันนี้เป็น บริเวณชายหาดนะคะ ค่ะ พอเดินมานะคะ ก็จะเป็น จุดพื้นที่สำหรับในการจอดรถ ของผู้ที่มา เที่ยวพักผ่อนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นที่จอด วันนี้รถเยอะนะคะ แล้วก็คนมาเที่ยวเยอะ ค่ะ ส่วนฝั่งทางด้านตรงข้าม ก็จะเป็น โรงแรม นะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็น ที่พักโรงแรม เป็นบังกะโล แล้วก็ เป็น ที่ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสำหรับใครที่เล่นน้ำแล้วก็ต้องการจะทำธุระ ก็ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น พวกร้านค้านะคะที่ให้บริการในห้องน้ำ ก็เสียค่าใช้จ่ายนะคะในการเข้าห้องน้ำ ถ้าเข้าห้องน้ำถ้าเข้าสุขา คนละ5 บาทแต่ถ้าเกิดอาบน้ำ คนละ10 บาทค่ะ ก็จะมีร้านสะดวกซื้อนะคะ ฝั่งตรงข้าม นี่คือฝั่งตรงข้ามค่ะ อันนี้พี่เอื้อมพาเดินมานะคะ มันก็จำนวนไกลมาก ค่ะ อันนี้พี่เอื้อมพาเดินมา จริงๆแล้วมันก็จะมีโรงแรม อยู่ฝั่งนู้นนะคะ มีโรงแรม แต่พี่เอื้อมพาเดินไปไม่ถึง ค่ะก็กลับเข้ามา อันนี้เป็นร้านค้าขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้า ค่ะสำหรับใครที่มานะคะก็ อันนี้ก็จะมี คนที่อยู่ เป็นร้านค้านะคะที่ตั้งอยู่ที่บริเวณนี้ก็จะสอบถามสำหรับใครที่มาท่องเที่ยว ที่ต้องการจะนั่งพัก หรือว่าเช่าเต็นท์แล้วก็ต้องการ อาหาร ก็สามารถที่จะบอกเขาได้นะคะสำหรับที่ สวัสดีค่ะชายหาดบางแสนสวัสดีทุกคนค่ะ ก็ พามาเที่ยวบางแสน บรรยากาศดีมาก ค่ะ ก็ ดีใจนะคะที่ คิดโปรเจกต์ของตัวเองออก โปรเจกต์ที่จะ ถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก็ นำออกมาลง YouTube ก็ อาจจะไม่มีผู้ติดตามนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีใครได้สนใจแต่ก็จะทำเก็บไว้ เพื่อที่จะได้ สำหรับ ผู้คนนะคะ หรือว่าบางคนต้องการที่จะค้นหา ท่องเที่ยวชลบุรีค่ะ อันนี้เป็นร้านค้า อาหารของเรา นะคะ อาหารของ ที่นิยมมากคือซีฟู้ด ซีฟู้ด ชิคเก้น วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ พี่เอื้อมก็พาเดินมาเรื่อยๆนะคะ ซีฟู้ด ก็จะมีเมนู ซีฟู้ด ข้าวหลามนะคะ ข้าวหลามหนม ข้าวหลามแล้วก็ขนมจากนะคะ นี่คือขนมจากแล้วก็ข้าวหลาม จุดนี้ผู้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็จะมี ค่ะ อันนี้ แต่ละจุดละจุดของหาดนะคะ ก็จะมี คล้ายๆเป็น สถานที่ ประชาสัมพันธ์ เพื่อ เป็นหอนะคะ สถานที่ประชาสัมพันธ์เผื่อ มีเหตุการณ์หรือว่ามี เด็กหรือว่ามีใครพลัดหลง แต่ละจุดนะคะ ก็ทิ้งช่วงห่าง ในการตั้งจุด ประมาณ 500 เมตรได้อะ ก็จะมีตั้ง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่ง ปูเสื่อนั่งนะคะ สามารถนำเสื่อนำอาหาร มาปูเสื่อนั่ง รับประทานกันได้นะคะ แถวนี้ก็จะมีบังกะโล แล้วก็มีโรงแรมให้เช่านะคะ สำหรับใครที่ต้องการอยากจะมาพักค้างคืนหรือว่าค้างแรม เนี่ย คำเตือนนะคะ คำเตือนจากพี่เอื้อมนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่มานั่ง บริเวณใต้ต้นมะพร้าว นะ บริเวณใต้ต้นมะพร้าว เห็นไหม มันจะมีลูกมะพร้าว มันจะมีลูกมะพร้าวกับทุกต้นเลย เพราะฉะนั้นเวลานั่ง นะคะ ก็ระวังลูกมะพร้าวหล่นใส่ด้วยนะคะ อันนี้คำเตือนจากพี่เอื้อมนะคะ ไม่ต้องจากพี่เอื้อมหรอกค่ะ ก็ให้เราสังเกตดูก็แล้วกันนะคะ บางครั้งลูกมะพร้าวที่มันแก่มันจะร่วงใส่หัวเอา ก็จะมีแม่ค้าหาบเร่ ขายอาหารริมทะเลนะคะ สามารถ ตอนนี้บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะ ก็ถ้าใครที่มานะคะ ก็ สดชื่น ตอนนี้ที่พี่เอื้อมมานะคะ ก็เป็นเวลาช่วงบ่าย บ่ายสองกว่าๆ เพราะฉะนั้นพระอาทิตย์ก็จะเริ่มที่จะคล้อยละ ตอนนี้จะเป็นฝั่งทิศตะวันตก จริงๆแล้วมันก็ยังมีอีกนะคะ แหลมแท่น แต่เดี๋ยว ที่ต้องเดินไปอีกไกลค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะถ่าย ช็อตนะคะของ หาดบางแสน ค่ะ ก็วันนี้ก็พาทุกคนมาเดิน ดูชายหาดบางแสนค่ะ แล้วก็มารู้จักชายหาดบางแสนกันนะคะ.